อืม <coughs> ใครกัดแม่ ใครกัด ใครกัด ฮะ ใครกัดอ๋อหนูกัด แล้วกัดแม่ไหมอ่ะ กัดแม่ไหม ฮะ กัดแม่ไหมน่ะ เจ็บไหม ใครเจ็บ ฮะ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ โอ้ขอโทษค่ะ โอ้แม่เจ็บนะแม่เจ็บใช่ปะลูก โอ้แม่เจ็บ อืม อืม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 โดนแม่ทำโทษแล้วเป็นไงอ่ะฮะ ให้อยู่นอกบ้าน จะกัดอีกไหม จะกัดแม่อีกป่ะ ฮะให้ไปเที่ยวป่ะ นั่งรถเที่ยวกับแม่ไปป่ะ ไปไหมลูก ไปป่ะ ไปป่ะ นั่งรถเที่ยวไปไหมลูก ไปป่ะ หนูชอบไม่ใช่เหรอ ฮะ เห็นวิ่งขึ้นรถปุ๊บเลยอ่ะ อ๋อหนูไป อ๋อ ไปด้วยไปด้วยอ๋อไปไหนไปด้วยอ๋อ ไปไหนหนูไปด้วย อืม